สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรของดวงดาวนะคะ ซึ่งเราก็จะพูดไประยะเวลาล่วงหน้ากันสักหน่อยนั่นก็คือในช่วงปลายเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ จะมีดาวถึงหกดวงนะคะที่โคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ไม่ว่าจะเป็นดาวพระจันทร์ ดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์ ดาวพระอังคาร ดาวพระพฤหัส และดาวพระเสาร์นั่นเองค่ะ ดาวถึงหกดวงเป็นเกษตราธิบดีลอยอยู่บนท้องฟ้าแบบนี้นะคะ ส่งผลดีต่อทุกๆลัคนาราศีนะ ขอเน้นย้ำว่าส่งผลดีต่อทุกลัคนาราศีเลยค่ะ เพียงแต่ว่าแต่ละคนแต่ละลัคนาราศีจะได้รับผลดีในด้านที่แตกต่างกันไป เราจะมาเช็คกันในคลิปนี้เลยนะคะ ว่าจะเกิดอย่างไรขึ้นบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎค่ะ ชาวกรกฎท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคมจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎว่าในช่วงที่ดาวหลายดวงโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะ ดาวหลายดวงที่ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี เอ่อ ธิบดีนะคะ นั่นก็มีดาวพระจันทร์เป็นเกษตรอยู่ที่ราศีกรกฎ ดาวพระพุธเป็นเกษตรอยู่ที่ราศีมิถุน ดาวพระศุกร์เป็นเกษตราธิบดีอยู่ที่ราศีพฤษภ ดาวพระอังคารเป็นเกษตรอยู่ที่ราศีเมษ ดาวพระพฤหัสบดีเป็นเกษตรอยู่ที่ราศีมีน และสุดท้ายดาวพระเสาร์เป็นเกษตราธิบดีอยู่ที่ราศีมังกรนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎคะ หนึ่งในหกดวงดาวที่โคจรได้ตำแหน่งมั่นคงสมบูรณ์ในครั้งนี้ นั่นก็ประกอบไปด้วยดาวพระจันทร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณนะคะ เป็นเกษตราธิบดีในวันที่ สามสิบ มิถุนายนค่ะ แต่การพยากรณ์โดยภาพรวมนะคะ ในระยะเวลา เอ่อ เป็นเดือนแบบนี้เนี่ย เราก็จะยึดดาวพระพฤหัสนะ พอมายึดดาวพระพฤหัส ดาวพระพฤหัสเองก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีเช่นเดียวกัน ถือว่าเป็นจุดที่ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นได้รับสิ่งดีๆจากหลายช่องทาง มีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ สำหรับชาวกรกฎท่านใด ที่ยังตกงานยังว่างงานอยู่มีเกณฑ์ที่คุณจะได้งานค่ะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับการช่วยเหลือได้รับการแนะนำจากเครือข่าย connection ของคุณชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดนะคะที่มีลูกน้องบริวารมีลูกมีหลานเหล่านี้นะก็จะได้รับโชคจากคนที่อายุน้อยกว่าค่ะบุตรบริวารนำความภาคภูมิใจมาให้บุตรบริวารนำความโชคดีบางอย่างมาให้หรือใครที่เป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของร้านค้าหรือแม้แต่เป็นหัวหน้างานเป็นผู้บังคับบัญชานะคะก็จะมีบริวารที่เขาเป็นไม้เป็นมือให้กับคุณคอยช่วยเหลือคุณมีพนักงานที่ไว้ใจได้นะคะมีคนที่จะช่วยทำงานให้คุณลักษณะนี้ค่ะซึ่งถือว่าเป็นมุมที่ดีในด้านของการบริหารจัดการคนชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะงานอาจจะยุ่งหน่อย งานอาจจะเยอะหน่อยในช่วงที่ ดาวโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีก็คือนับตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปอาจจะมีความยุ่งอาจจะมีความเหนื่อยจากการทำงานมีเรื่องต้องคิดมีเรื่องต้องเคลียร์มีเรื่องที่จะต้องแก้ปัญหานะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะคุณก็ยังมีมุมที่ดีในเรื่องของการช่วยเหลือโดยเฉพาะการได้รับความสนับสนุนได้รับความช่วยเหลือได้รับการเกื้อหนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานหรือผู้หลักผู้ใหญ่ทางบ้านนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎจะขอความช่วยเหลือจากใครก็ได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดีค่ะบางคนชาวกรกฎนะคะอาจจะมีเกณฑ์การขอความช่วยเหลือจากแฟนคนรักคู่รักหรือแม้แต่กระทั่งญาติพี่น้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องเงินก็ตามแต่นะคุณจะได้รับการช่วยเหลือนั้นมาค่ะนะอาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อก่อนคุณมีน้ำจิตน้ำใจกับเขาอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเป็นคนดีอยู่แล้วอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเป็นคนที่เอ่อสามารถที่จะช่วยเหลือบุคคลอื่นเป็นคนมีน้ำใจกับคนอื่นอยู่แล้วเวลาคุณเดือดร้อนหรือว่าได้รับปัญหาอะไรคนก็พร้อมที่จะ support คุณเช่นเดียวกันนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะต้องฝากบอกสักนิดนึงท่านใดนะที่แต่งงานแล้วนะคะกำลังจะรอคอยการได้บุตรได้ลูกจังหวะนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้สมาชิกใหม่เข้าบ้านมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ข่าวเกี่ยวกับการตั้งท้องเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดที่ไม่ได้ต้องการอยากจะมีบุตรหรือลูกหลานนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้สัตว์เลี้ยงใหม่ๆเข้ามาเลี้ยงในบ้านหรืออาจจะเป็นจังหวะที่สัตว์เลี้ยงที่คุณไม่ได้เลี้ยงแต่อยู่ดีๆมันมาบ้านคุณเองอย่างเช่นแมวจากที่ไหนก็ไม่รู้อยู่ดีๆกระโดดมาทานอาหารที่บ้านคุณแล้วก็มาอาศัยอยู่กับคุณลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะคุณจะมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือในด้านการงานเป็นอย่างดีมีโอกาสที่จะได้สร้างเป็นผลงานชิ้นโบแดงสร้างความน่าเชื่อถือให้กับคนรอบข้างนะคะถือว่าโอเคเลยทีเดียวค่ะส่วนในด้านของความรักความสัมพันธ์ชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วนะคะต้องบอกว่าในจังหวะนี้จะมีความมั่นคงและชัดเจนในความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะต้องอธิบายสักนิดนึงค่ะท่านใดที่เป็นแฟนกันคือมีความรักอยู่แล้วนะคะ ความชัดเจนเนี่ยมันจะมาจากการได้วางแผนแต่งงาน ความชัดเจนมันจะมาจากการได้ทำธุรกิจร่วมกัน ความชัดเจนอาจจะมาในรูปแบบของการพาไปเจอคุณพ่อคุณแม่ของทั้งสองฝ่าย ไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ ไปเจอญาติพี่น้องเขา แบบนี้ก็ได้ หรือถ้าใครเพิ่งเริ่มต้นเพิ่งคบหาดูใจ จะมีคนรอบข้างคอยสนับสนุนคอยผลักดันนะคะ คอยกระตุ้นคอยเชียร์คู่ของคุณ หรือคู่ของใครที่แต่งงานมีครอบครัวกันแล้วนะคะ ก็จะมีความสุขกายสบายใจช่วยกันทำมาหากินนะ แล้วก็อาจจะเป็นจังหวะที่คุณจะได้วางแผนมีบุตรมีลูกด้วยเช่นเดียวกันค่ะ โดยภาพรวมของดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ สมัยมองว่ามีมุมที่ดีมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในจังหวะที่ดาวได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีถึงหกดวงแบบนี้นะคะ คุณจะหยิบจับทำสิ่งใด คุณอยากจะริเริ่มสิ่งใหม่ คุณอยากจะเปลี่ยนงาน คุณอยากจะย้ายงาน หรือแม้แต่กระทั่งการโยกย้ายที่อยู่อาศัย ล้วนแล้วแต่จะมีมุมที่ดีเข้ามานั่นเองค่ะ ก็ค่อยๆลองคิด ค่อยๆลองจัดการกันดูนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังอีกประการหนึ่งคือเรื่องของค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะหน่อยสำหรับชาวกรกฎ มีรายจ่ายจุกจิก มีภาระหนี้สินเก่าๆที่คุณต้องดูแล มีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ รายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง รายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับบุตรบริวารลูกหลานของคุณนะคะ จัดการการเงินของตัวเองให้ดีด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ